สวัสดีครับผมจะมารีวิวนะครับตัวนี้นะครับเป็นกีตาร์ Future นะครับ Made in เกาหลีนะครับ Future เกาหลีนะครับแท้ๆเอาพูดถึงสีกันดีกว่าสีก็จะเป็นสีดำด้านนะครับสีดำด้านหมดเลยเนียนมากๆนะครับค่อนข้างเนียนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับสีเนียนมากๆทุกจุดเลยนะครับผม นี่นะสวยงาม ไม่มีตำหนิแบบสีแบบด่างหรืออะไรนะครับสีเนียนมากๆนะครับผม แล้วก็ตรงคอก็เป็นผิวซาตินเลยนะครับเนื่องจากสีดำด้านเนาะผิวซาตินเลยนะครับผม แล้วก็หัวก็จะเป็นโลโก้ PS อย่างนี้นะครับฝาโปร่งฝาปิดครบนะครับแล้วก็ลูกบิดอันดับแรกเนาะต่อมาลูกบิดนะครับเป็นลูกบิดล็อกสายด้วยนะครับลูกบิดล็อกสายอย่างดีนะครับชุดนี้ก็มีหลายตังค์อยู่นะชุดนี้ก็เกือบพันแล้วนะครับผมนี่ อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับจะใช้ของจีนก็ว่ากันไปนี่ของเกาหลีนะ ลูกบิดล็อกสายนะครับนี่กีตาร์ก็ made in เกาหลีนะครับมี serial number ครบเลยนะฮะ ตัวนี้ลูกบิดล็อกสายก็โอเคแล้ว fret เป็น medium jumbo อีกต่างหากนะครับ fret งานดีด้วยนะครับไม่ขอบ fret เก็บเนียบนะครับของเกาหลีเขาดีจริงๆนะครับต่อมาปิกอัพนะครับก็เป็นใส่เป็นปิกอัพของ น่าจะเป็นของเดิมนะครับผมแต่ว่าตัดคอยได้นะหน้าหลังเลยนะครับตัว neck นะครับตัว neck ตัดคอยตัวนี้นะครับใช้ volume ตัดคอยนะครับตัวนี้เป็นหน้าที่เป็น volume นะแล้วก็ตัดคอยได้ด้วย volume แล้วก็ตัดคอยตัว neck ได้ด้วย ตัดคอยเป็น hum ส่วนตัว bridge นะครับก็ตัดคอยได้เช่นเดียวกันใช้โทนตัดคอยนะครับอย่างเช่นตอนนี้ เป็น humbucker นะครับตัดคอยครับ แก๊กผสม ก็จะ ตัดนี่ตัดคอยทั้งคู่นะตัดคอยจะกลายเป็น single coil ผสมกันจะเป็น Tele นะ โอเคนะครับก็ทำให้เล่นได้กว้างแล้วก็ผสมได้เยอะมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวจะลองเป็นเสียง clean กันก่อนเลยนะครับเสียง clean ของตัว bridge ก่อนนะครับยังไม่ต้องลองตัดคอยนะครับ แบบ hum นะ โอ้โหเสียงดีนะครับตัว bridge นะคือค่อนข้างแรงนะคือแบบผมเปิด amp เสียง clean นะแต่มันจะแตกไปปลายแล้วอ่ะคือมันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ gain ใช้ได้เลยนะตัวนี้ ตัดคอยครับ ตัดคอยฮัมครับ โอเคนะครับผมก็ค่อนข้างเล่นได้กว้างนะแค่นี้ก็2แก๊กแล้วอันต่อมาแก๊กผสมผมชอบมากนะมันจะมีความกุ้งกิ้งมาก โอ้โห ค่อนข้างหวานเลย โอ้โห ไม่ต้องตัดคอยนะครับแค่นี้ เดี๋ยวมาลองตัวเน็กนะครับตัวเน็กนี่ก็หวานๆเลย ตัดคอยครับ ทำให้เล่นได้กว้างขึ้นจริงๆนะตัวนี้การตัดคอยนะครับต่อมาเดี๋ยวลองเป็นเสียงแตก distortion กันเลยนะครับก็วงจรดีนะครับเงียบดีเห็นนะครับ ค่อนข้างเงียบเลยไม่มีเสียงอะไรเลยครับ ผมจะบอกว่าตัวนี้คือเสียงโหดมากครับจะบอกเลยว่าเสียงโหดจริงๆนะครับ อันนี้คือจูน E ตรงนะครับไม่ได้ drop นะครับ โอ้โห แรงนะครับแน่นแล้วก็ชัดนะครับไม่เบลอนะครับ นี่ครับ คอร์ด E ไม่เบลอนี่คือ เฟี้ยวๆเลย โอ้โห ต่อมาตัวเล็กนะครับ ไม่ต้องตัดคอยนะครับ เพราะว่าตัดคอยเนี่ยเวลาเล่นสมมติเล่นตัว bridge อยู่นะครับ ตัว bridge อยู่ ถ้าตัดคอยมันก็จะเป็น single coil มันก็จะจี่เนี่ยครับ จริงเล่นเป็น single coil นี่ก็เพราะอีกแบบนะ เสียงมันดีจริงครับ ได้เหมือนกันนะครับ โอ้โห สะใจนะครับ ต่อมาตัวเน็กนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียง clean เสียงแตกจบไปนะครับ ตัวนี้ก็ตำหนิของมันนะครับ ดูคลิปรีวิวจบแล้ว เสียงดีนะครับ เล่นง่าย ผมตัวนี้นะครับ แจ้งนิดนึงนะครับ ผม setup ใหม่หมดนะครับ ตัวนี้ setup เรียบร้อยนะครับ setup touching ให้มันต่ำนะครับผม คอก็แก้ไข คอก็ขันได้ปกตินะครับ คือคอขันได้ปกติหนึ่งนะครับผม เพราะคอขันได้เนี่ย มันมีผลเรื่องการตั้งคอนะครับ ต้องขันได้ทุกตัวนะครับ กีตาร์จากร้านผมนะครับ ขันไม่ได้ก็คือแจ้งว่าขันไม่ได้นะ ขันได้คือขันได้นะครับ อันนี้ขันได้ปกตินะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ เอาไป setup ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว saddle ตรงนี้ก็ setup ได้ปกตินะครับ setup ให้เรียบร้อยนะครับ ตั้ง touching ไว้ต่ำมากๆนะครับ สาย 6 นี่ เดี๋ยวผมวัดให้ดูอีกรอบนะ สาย 6 นี่อยู่ประมาณ 2 นะครับ ประมาณ 2 นะครับ ก็คือค่อนข้างต่ำในมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ส่วนสาย 1 นี่อยู่ที่ 1.5 เลยนะครับ 1.5 1.5 ก็คือต่ำเลยนะครับ ผมเล่นง่ายนะครับ มือใหม่ก็เล่นได้ หรือมืออาชีพที่ใช้งานก็เล่นได้ปกติเลยนะครับผม ตัวนี้ตำหนิของเขานะครับ อย่างที่บอกนะครับเล่นได้ปกติรีวิววงจรเรียบร้อยนะครับ set up ให้เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานนะครับ ตำหนิของเขานะครับก็คือจะมีรอย crack รอยร้าวตรงคอนิดหน่อยครับตรงนี้ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนี่ยมองเห็นแล้วมองเห็นแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับผมขยับกล้องมาใกล้ๆก่อนแป๊บนึง นี่นะครับคอจะมีรอยร้าวตรงนี้นะครับนี่กล้องโฟกัสแล้วนี่ครับ เห็นไหมครับจะมีรอยร้าวตรงนี้เส้นหนึ่ง อาจจะเกิดจากการที่ ใช้งานหรือจะกระแทกหรืออะไรมาไม่แน่ใจนะครับจะมีรอยร้าวตรงนี้ซึ่งตัวนี้ผมจะขายอย่างนี้เลยนะผมจะไม่ได้เก็บอะไรเพราะว่า test แล้วนะครับมันใช้งานได้ปกติอันนี้สายก็เบอร์10นะก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับสายเบอร์10ก็คือมาตรฐานของมือและ นักดนตรีละก็คือไม่มีปัญหาอะไรไม่มีคอร้าวไม่มี เอามือบิดอย่างนี้ก็ไม่มีการขยับนะครับเอามือบิดเนี่ยบิดซ้ายขวาก็ไม่มีการขยับนะครับแล้วมันแค่ตรงนี้นะครับสามารถเอาไปก็สามารถใช้งานได้เลยไม่มีใครเห็นนะครับถ้าไม่มีใครมาสังเกตและอย่างมันอยู่ด้านล่างนะครับมาเล่นอยู่อย่างนี้นะครับ ไม่มีใครเห็นแล้วครับผมหรือว่าถ้ากลัวใครเห็นก็สามารถเก็บสีได้นะครับแต้มสีหรืออะไรก็ได้นะผมจะไปอย่างนี้เลยนะครับก็บริสุทธิ์ใจนะครับผมไม่มีการหมกเม็ดกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำก็ได้ครับผมแค่พ่นสี ก็ไม่เห็นละเดี๋ยวพอใช้ไปถ้าอนาคต ไอ้5 ปี 10 ปีขึ้นมาเกิดแล้วก็มาโทษกันนี้ก็ผิดใจกันอีกครับโอเคก็เลยขายอย่างนี้หรือเล่นได้ปกติ 100% confirm นะครับส่วนตรงนี้ส่วนตรงรอยต่อคอนี่ไม่มีปัญหานะครับดูนะครับรอยต่อคอนี่ต่อแบบ set neck นะครับ set neck นะครับด้านหน้าด้านหลังด้านข้างซ้ายขวานี่นิดเนียนกริปนะครับด้านต้นคอตรงนี้ก็เนียนกริปนะครับซอกคอด้านนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ตามสภาพด้านบนก็มีนิดหน่อยครับนิดเดียวนะครับตรงนี้นะปลายเล็บผมนะนี่ นิดเดียวนะครับนิดเดียวไม่มีผลอะไรนะครับคือถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องเนี้ยบขนาดนั้นนะกีตาร์ Future นะแบรนด์ Future นะครับแล้วก็ Made in เกาหลีด้วยนะครับผมอันดับแรกนะครับแล้วก็มีเป็นลูกมีได้ลูกบิดล็อกสายดีๆไปด้วยนะครับได้ปิกอัพที่แรงอย่างที่ในคลิปเมื่อกี้นะต้องขออภัยผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับผม เล่นมัวเล่นผิดต้องขออภัยไปด้วยล่วงหน้าเลยนะครับแล้วย้อนหลังเนี่ยแล้วก็ได้ volume tone ที่โอเคเลยแล้วก็วงจรดีนะครับแล้วก็ตัดคอยได้อีกโอ้โหปิกอัพแรงแถมตัดคอยได้อีกก็เล่นได้กว้างแล้วนะครับแค่ปิกอัพเนี่ยก็ ถ้าแยกขายปิกอัพหรือยังไงก็ราคามันก็ไปไกลแล้วนะครับมีเป็นพันสองพันแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเหมือนได้ body แบบฟรีๆเลย body แบบไม่กี่ตังค์อะไรเงี้ยครับได้ body เป็นงานแบบนี้นะครับ สปริงอะไรก็เนี้ยบอยู่นะครับ body เป็นไม้แท้นะครับไม่ใช่ไม้อัดนะไม้แท้น้ำหนักดีเหมือนกันนะ ใช้คำว่าดีไม่ได้ดิน้ำหนักเอาเรื่องกันนะก็หนักอยู่นะครับแต่จากที่เล่น PRS มาก็ไม่ได้ต่างมากครับโอเคสัมผัสดีนะครับคอเป็น shape D dog นะครับชอบ shape D dog เลยไม่ได้ใหญ่มากด้วยคอของเกาหลีเขาจะไม่ได้ใหญ่มากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นของพวกจีนหรือเป็นอีกแบบอีกอินโดก็จะใหญ่กว่านี้นะครับโอเคตามนี้นะครับขอบคุณมากนะครับใครสนใจตัวนี้ครับก็จัดได้เลยนะครับ